เนี่ยครับคุณคําแท่งทองบุอายุสามสิบสามปีพิการมาแต่กําเนิดครับแขนขามีเท่าที่เห็นเนี่ยครับมือไม่มีครับแต่ว่ามไ,มไม่เคยทอดถอยดูนะครับงานบ้านนี่ทําได้ทุกอย่างเสร็จจากงานบ้านแล้วครับหาปลาก็ได้ครับไม่ใช่ตกเป็ดครับ hero and you can come เรื่องราก to go to

Can meet her